สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับอำแหมแล้วนะเจ้า สาวอำวันนี้พามาแนะนำนี่ค่ะ สำหรับสายลุยสายป่า เฮามาเจอกันที่ผาจ้อนั่นเองนะเจ้า ผาจ้ออยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติแม่วางนะคะ อ่า อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วางก็จริง แต่อยู่ในเขตของตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองจ้า อ่า เป็นที่โด่งดังของนักท่องเที่ยวสายป่าสายลุยเลยใช่ไหมจ๊ะ หรือว่าที่ใครๆเรียกกันว่าแกรนด์แคนยอนเมืองไทยนั่นเองจ้า อ่า ขอบอกว่า อ่า บรรยากาศและทิวทัศน์ต้นไม้ในช่วงหน้าฝนนี่ ต้นไม้เขียวขจีสวยมากๆเลยจ้า อ่า นี่นะเจ้าผาจ้อ เปิ้นบอกว่า อ่า เป็นที่เดินทางนะเจ้า ของน้ำปิงของเฮาเมื่อสมัยหลายปันปีก่อน อีเจนก็เจ้า ก็บ่ฮู้ว่ากี่พันปีนะเจ้า อ่า เป็นเส้นที่น้ำปิงเคยไหลผ่านแล้วก็ได้หยุดการไหลผ่านไป มันก็เลยเกิดเป็นเชิงตะกอนนะเจ้า ตั้งขึ้นมาแล้วมีลวดลายที่สวยงามขนาดนะเจ้า เป็นทางศึกษา อ่า เป็นเส้นทางศึกษาทางธรรมชาติ ไว้ให้ลูกหลานได้ดูกันนะเจ้า ผาจ้อเปิ้นบอกว่ามีความสูงชันประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ ขอบอกว่านักท่องเที่ยวสำหรับการเดินทางสายป่าบ่สมควรพลาดเลยนะจ๊ะ อ่า ใครจะเชื่อว่าแน่น้ำปิงไหลกัดเซาะเป็นเส้นทางแบบนี้ ทิ้งเชิงตะกอนลวดลายได้สวยงามมาก เชื่อไม่เชื่อก็ต้องลองมาเที่ยวด้วยตัวเองแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ทริปนี้เราก็จะมาดูนะเจ้า อ่า ระหว่างทางไปนี่แม่นก็ค่ะ แน่เจ้าหน้าที่อุทยานเปิ้นน่าฮักขนาดนะเจ้า เปิ้นทำความสะอาดได้ดีมาก และเปิ้นให้คำแนะนำได้ดีมากๆเลยเจ้า อ่า เส้นทางไปตอนแรกนะเจ้า เปิ้นก็จะมีเส้นทาง อ่า เทิงเดินขึ้นบันได อาจจะมีสูงชันเป็นบางจุดนะเจ้า แต่ก็สบายสบายสำหรับสายเดินทาง แล้วก็มาถึงแล้วจ้า ตอนนี้นี่ ก่อนที่เราจะไปถึงผาจ้อก็จะมีเส้นบันไดลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆได้เลยเจ้า อ่า ระหว่างทางไปเราว่ามีทางบันไดสูงชันและเดินลงแล้ว แต่ขากลับออกมาเปิ้นมีเส้นทางที่เดินสบายสบาย คือตางลัดเลาะน้ำเจ้า อ่า เป็นสายน้ำเก่าที่กัดเซาะออกมาแล้วเจ้าหน้าที่เปิ้นก็เป็นเส้นทางธรรมชาติให้เราเรียนรู้แล้วเดินกลับได้สวยงามขนาดเลยจ้า ขอบอกว่าไปอีกทางกลับอีกทางแต่ว่าสวยๆด้วยกันทั้งนั้นเลยจ้า อ่ะ ทริปนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มค่านะจ๊ะ อ่า ปักหมุดให้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันล่ะ งั้นคลิปนี้อำขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามรับชมอำต่อๆไป แล้วก็ฝากหยิบไปดูคลิปเดิมๆให้อำบ้างนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ